เที่ยวเขื่อนภูมิพลกัน
เที่ยวเขื่อนภูมิพลกัน
นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moojaew Story ค่ะอันนี้วันนี้นะคะเราสองคนนะคะกำลังจะมาเที่ยวที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากตอนนี้เรากำลังแบบสุ่มสี่สุ่มแปดสุ่มเก้าขี่รถกันมาอยู่นะทุกคนเดี๋ยวไปดูระหว่างทางคือสวยมาก ทุกคนดูดิทางไปแบบดูร่มรื่นมากเลยพี่ต้นตรงนี้มันดูร่มรื่นจริงนะเนาะขี่มาจนถึงตรงนี้แล้วนะ แต่เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าเขื่อนมันน่าจะอยู่ประมาณไหน เราก็เดาๆกันไปนะว่าเอ้ยมันน่าจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้นคือระหว่างทางอะบรรยากาศดีมาก ว้าว
วัดอะไรเนี่ย
ไม่รู้
สวยมากเลยนู่นน่ะอะไรเนี่ยภูมิพลนะเขื่อนนะ
ไหน
นี่ไง
โอ้ยนี่เหรอ
นี่ข้างหน้าเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
ทุกคนเรามาถึงแล้ว นี่เหรอเขื่อนใช่เหรอ
ใช่
ไม่ มันไม่น่าใช่
เขาให้เข้าไหม
ไม่รู้
ต้องถาม
ต้องถามเขาก่อน อันนี้คืออะไรอะมันเขียนว่าอะไรเขื่อนแม่ปิงตอนล่างทุกคนคะนี่ เฮ้ยทุกคนตรงนี้ก็สวยนะ มีดอกมุงดอกไม้นั่นนู่นนี่ด้วย แต่เราจะไปข้างบนนะ เรายังไม่เคยมากันสักครั้งนะคะ ทุกคนค่ะ เอ้ย สวยอยู่เด้อ ไปค่ะ ไปต่อ
มาถึงแบบไม่รู้ตัวครับ
นี่คือมาถึงแบบไม่รู้ตัวคือเราแบบเฮ้ยมันตรงไหนตรงไหน อ้อยนี่นะคะ แล้วก็ขี่รถไปเรื่อยๆ
บรรยากาศสวยมากเลยครับ
ถ้าใครจะมาเที่ยว นอนกลางเต็นท์ได้ไหมไม่รู้เนาะเดี๋ยวเราดูก่อน เอ้ยมีที่แบบให้นุ่งให้นั่งนั่นนู่นนี่ด้วย
จอดรถตรงไหนเนี่ย
พี่นี่มันยังไม่ใช่เขื่อน มันต้องไปอีก นี่ อันนี้เป็น บรรยากาศข้างล่าง เขาบอกว่าเราต้องขึ้นไปอีกวะ
ที่จอดฮอด้วยอ่ะ
เลิศอะคนเมื่อกี้เราคิดว่าเป็นเขื่อนนะแล้วเราก็ไม่ว้าวเพราะเราคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นสันเขื่อนใหญ่ๆไม่เคยแบบดูวิดีโอแบบเที่ยวเขื่อนภูมิพลแบบจริงจังมาก่อนนะแล้วเฮ้ยทำไมมันไม่มีที่เปิดน้ำนั่นนู่นนี่เราคิดว่าเฮ้ยถึงเขื่อนแล้วพี่ต้นก็บอกว่าตรงนี้แหละเขื่อนพี่บอกไม่ใช่สรุปว่าเราต้องขึ้นไปอีกนะทุกคนก็จะมีแบบแม่นุงแม่น้ำมีป่านี่ก็ทาง เราก็จะไปกันเรื่อยๆนะคะ ผู้ชายเราต้องขับรถช้าๆป่ะ คือแบบมองไม่เห็น เหมือนมันมีที่ให้จอดถ่ายรูปตลอดทางนะทุกคน คือบรรยากาศดีมากสวยมากอ้ายผู้ชายขับรถแบบอันนี้มาก นี่เขามีแมคโครเข้ามาทำไมอ่ะนี่นะดูดิดูดิอ้อยคือเราสองคนไม่เคยมานะทุกคนเราขี่รถตามลูกศรอย่างเดียว
ถึงแล้วเนี่ย
สันเขื่อน ไหนอ่ะ
ถึงแล้วเนี่ย
มีปั๊มน้ำมันด้วยใช่เหรอ ไม่น่าจะใช่นะ พี่ใช่เหรอ ชมสันเขื่อนอะตามป้ายไป ป้ายบอกให้เรามาเราก็มา อย่าบอกว่าเราก็เลี้ยวขึ้นไปบนนู้นเหมือนเดิมอะ ชม
ทางมันปิดไงไม่เห็นเหรอ
อะทำไมเขาถึงให้เราเลี้ยวไปนู่นน่ะ ขึ้นนู่นป่ะ
นู่นเหรอ
ไหนอะหรือไปนู่น
ถามเขาเลย
ถามใครไม่มีใครถาม
เนี่ย
ทางออก อ่ะ สรุปว่าเราก็เจอทางขึ้นไปแล้วนะทุกคน ไปทางนี้ค่ะ ไปทางไหนสันเขื่อน3 กิโลเมตร ไปค่ะ ว้าว นี่จ้าเขื่อนภูมิพล
น้ำไม่มีหรอ
ไปค่ะ
น้ำในถังไม่มีแล้วนะ
ทำไมอ่ะ หมายถึงอะไร
น้ำในถังเมื่อกี้สองลูกไง เสียจังหวะขับรถข้างโน้นเมื่อกี้
ทุกคน เดี๋ยวเราจะอัดวิดีโอตอน ถ่ายตอนขึ้นเขาด้วยนะ คือเราไม่เคยมานะทั้งสองคน แล้วพี่ต้นก็ขับรถมาครั้งแรก เฮ้ย เราไต่ขึ้นมาข้างบนจริง ๆ ด้วยเว้ย
ทางไปอุ้มผางน่ากลัวกว่าอีก
ใช่เหรอ
อืม
เฮ้ย
นี่ไง
มีที่ให้จอดถ่ายรูปด้วยจ้า เดี๋ยวขากลับค่อยจอด หุยนี่มันต้องว้าวแบบนี้มันถึงจะถึงเขื่อนนู่นไงพี่ต้นไอ้ตรงนั้นน่ะ ที่ตัวบอกว่าถึงแล้วแม่งไม่ใช่ เขาว่าทำไมไม่ว้าว ตอนเป็นเด็กคุณครูชอบเล่าให้ฟังเลยอพิพิธภัณฑ์ต้นไม้กลายเป็นหินเขื่อนภูมิพลอะไรพวกเนี้ย โอ้หูอื้อ เบาได้เบาค่ะ
จิบจิบมากทางแค่นี้
เวอร์วังขี้หมู
โอ้ยจริงๆไม่พอกับ การขับรถของเขา
กล้องอาจจะสั่นบ้าง คือเราติดพรบผิดที่มากเลย บังกล้องมากค่ะ โอ้ย คือรอวินาทีเราจะโผล่ไปตรงสันเขื่อนแล้วแบบเฮ้ย
แล้วเราก็จะหากินข้าว
ไม่มีแล้วแหละน่าจะมีร้านอยู่ข้างล่างแต่ ข้างบนนี้เขาน่าจะไม่ขายอะไร
น่าจะขายไม่ขาย
ไม่มีหรอกเพราะว่ามันจะเป็นขยะ
น่าจะลงไปกินตรงเมื่อกี้เนาะ
ใช่แต่ว่าเราไปกินร้านข้างทางโอ้ยนี่จ้า เขากำลังก่อสร้างอะไรไม่รู้นะ ไม่เห็นแล้ว นี่
ห้องน้ำเหรอ
น่าจะอ๋อเขาจอดรถไว้ตามไหล่ทางแบบนี้เหรอ
ใช่
อ๋อแล้วเราจะมีที่จอดไหม
มี
ใช่อ่ะ ทุกคนเราถึงแล้วนะ ตรงนี้จอดได้ไหม หรือว่า ไม่น่าจะมีใครมาแย่งเราจอดเอา ข้างหน้านู่นนะ
เราจะจอดตรงนี้แหละเราจะถอยหลังเสียบ
ตรงนี้เหรอ นี่คือผู้ชายเราพี่หันมาหน่อย สวยไหม ไหน นี่ ทุกคนอาจจะสั่นๆนิดนึงนะไหนๆดูหน่อย
สูงมากเลยมายืนตรงนี้
โอ้ยตรงนี้มองไม่เห็น ผู้ชายบอกไปทางนู้นทุกคนวันนี้ลืมเอาไมค์มานะ แย่เลย ลืมอะไรไม่ลืม เขาให้ดูได้เหรอ กลัว โธ่ข้างล่างนั่นเป็นอะไร นี่นะคะทุกคน นี่เขื่อนภูมิพลพลังน้ำพลังชีวิต ภูเขาสูงมากเขายังไม่ได้เปิดน้ำเหรอ เขาไม่เปิดน้ำใช่ไหมประตูน้ำใช่ไหมนั่นน่ะ
ที่เขาปั่นไฟ
นี่นะตรงไหนข้างล่างเหรอ
นี่ไงต่อไฟ
นี่ทุกคน หุยลมพัดเย็นมากค่ะ นู่นทางนู้นก็สวยพี่ไปยืนทางนู้นหน่อย นี่นะ อุ้ยมีดอกไม้มีแบบ มุมถ่ายรูปนะทุกคน หันมาหน่อย ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนสันเขื่อนแล้วนะ นี่สวยไหมดูดิเฮ้ย
เหมือนทะเลเลยอ่ะ
ไม่เราไม่เคยมาไงเรารู้สึกว่ามันสวย นี่ นี่ค่ะ ดูดิ สวยมาก นี่ผู้ชายก็ไม่เคยมาเหมือนกันแหละ นี่ มีความลึกอยู่เด้อเพีย หลังจากที่เรานะคะถ่ายรูปได้ประมาณ800 ล้านรูปแล้วก็จะกลับแล้วนะคะทุกคนนี่ พี่ต้น เรากำลังเดินกลับไปรถแล้วนะทุกคน นี่ค่ะสวยมาก
ต้องไปทำภารกิจต่อ
ใช่จากกำแพงเพชรมานี่ก็ประมาณ180 กว่าโลทุกคน
ขี่รถประมาณชั่วโมงนึง
ใช่เราต้องทำภารกิจให้แบบ รวดเร็วทุกคนนี่ก็คือตอนลงนะ เราถ่ายตอนขึ้นแล้วเราก็ถ่ายตอนลงให้ดูด้วยนะคะ อาจจะแบบว่าสั่นสะเทือนแรงไปนิดนึง โอ้ย
เพลงด้วยปิดเพลงนะ